เรียบร้อยเจาะเสร็จแล้วทำไง เราก็จะฝังพุกใช่ไหม นี่ทำไงครับไม่ต้องไปหาค้อนครับ นี่ ตอกเลย AKITA ออกแบบสว่านฟังก์ชันที่เขาเลือกมารุ่นนี้ผมถือว่าเขาทำการบ้านมาดีมากเลยนะครับปกติเนี่ยเราจะเห็นตัวที่มีถอดหัวแบบนี้เนาะแต่ไม่มีตัวตอกตะปูได้แบบนี้นะครับซึ่งมันจะปิดจุดอ่อนยังไงเดี๋ยวผมทำให้ดูแล้วก็เขาเลือกที่จะใช้เป็นแบตตัวเป็นยี่สิบโวลต์นะ นะครับ แล้วก็ใช้ขาแบบที่เป็นหาแบตง่ายด้วยนะนั่นก็คือขา Makita เนาะ เพราะฉะนั้น มันเลยแบบค่อนข้างที่จะแบบอเนกประสงค์เลยนะเดี๋ยวผมทำให้ดูเราจะเจอ แบตเราจะเจอสว่านพวกนี้นะครับถ้าเราเอามาติดบ้านสิ่งที่เราจะทำเป็นส่วนใหญ่คืองานติดตั้งเจาะผนังบ้านอ่ะผมสมมุติตัวนี้เป็นอิฐแดงนะครับ ที่จะส่วนใหญ่เขาทำเป็นผนังบ้านนะ อ่าเจาะเขามีระบบกระแทกให้ด้วยเพราะฉะนั้นยิ่งง่ายไปใหญ่เลย เดี๋ยวไประบบกระแทกนะ เรียบร้อยเจาะเสร็จแล้วทำไง เราก็จะฝังพุกใช่ไหม นี่ทำไงครับไม่ต้องไปหาค้อนครับ นี่ ตอกเลย เรียบร้อย ทำไงต่อ ขันสกรู นี่ นะ ตะกี้กดหนักไปหน่อยอันนี้อาจจะเป็นเรื่องหนึ่งที่เป็นข้อสังเกตสำหรับตัวนี้นะครับก็คือ กดแรงไปตะกี้นี่ติดเลย นะจบงานเรียบร้อยเห็นไหมครับเขาคิดมาดีนะคือไม่ต้องไปหาค้อนเลยใช้นี่แหละง่ายดี ก็สรุปการใช้งานนะครับเจ้า AKITA ตัว ยี่สิบเอ็ด วี ยี่สิบเอ็ด โวลต์นะครับก็คง ยี่สิบ โวลต์นั่นแหละนะครับตัวนี้นะครับที่เป็นแบบถอดหัวได้นะครับจุดเด่นของเขาเลยคือมันแรงนะครับแรง แปดสิบ นิวตันนี่คือแรงอยู่แล้วเด่นที่สองนะครับนอกจากถอดหัวได้นะ ถอดหัวตัวปรับคลัตช์เนี่ยครับปรับง่ายปรับง่ายมาก เนี่ยปรับง่ายมากนะครับ ตรงปรับตรงที่เป็นเปลี่ยนระบบก็ง่ายมากนะครับ จุดเด่นข้อที่สามก็คงเป็นตัวด้านหลังที่ใช้ตอกตะปูได้นะครับคือแข็งจริงนะตอกได้เลยนะครับ ใช้พอเจาะเสร็จที่จะฝังพุกเนาะเราก็ใช้ตัวด้านหลังเนี่ยสว่านตัวเดียวใช้แทนค้อนได้ ข้อสังเกตนะครับข้อสังเกตก็คืออผมใช้ระบบกระแทกนะพอใช้ระบบกระแทกเข้าไปแล้วเนี่ยอย่างเงี้ยนะพอเจาะเข้าไปแล้วเนี่ยมันเหมือนจะมีการล็อกนะครับอยู่นิดนึงนะครับพอจะถอดถ้าถอดออกมาเลยแล้วจะใช้การ การขันเลยเนี่ยมันจะหมุนตรงเนี้ยยังไม่ได้นะครับเราจะต้องหมุนหมุนตัวนี้ก่อนนะหมุนตัว ตัวสว่านนี้ก่อนนะครับก่อนที่จะถอดมันออกนะก็คือต้องต้องหมุนคลิกกลับเข้าไปนิดนึงก่อนเหมือนมันมีล็อกอยู่นิดนึงนะครับแล้วค่อยเอาหัวสว่านออกตัวนี้มันตัวปรับเนี่ยมันถึงจะไม่ไม่ล็อกถึงจะกลับมาหมุนได้ปกตินะครับก็คงมีข้อสังเกตประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเทียบกับราคาค่าตัวเขานะผมก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่คุ้มค่านะครับกับการใช้งานทั่วไปในบ้านนะ